โอ้ สวบไกลๆเลยครับนั่นน่ะ ครับแลนปื๊ดเลยเทียนคน วัดครับนั่นน่ะโอ้ อยู่ครับอยู่ครับตัวนี้ครับ มือนี้มากับน้องซ้ายครับ หมายรับวันนี้อ้าย เดี๋ยวผมพาเข้าไปว่าสั่น น้ำบ่เลิกดอกเพียงคอนี่ละอ้ายคนบ่เข้าไปเพิ่นว่า ครับ เซียน มือหนึ่งเฮียยาง เอาจอกมันคือลายเถอะลิว
โอ้ยมันหลายตะมองเสีย
โอ้ยอย่าว่าพาอ้ายเข้าไปเถอะเว้ย เบิ่งครับ อันนี้มันเป็นถนนนะครับเนี่ยแต่ว่าน้ำมันท่วมจอกมันไหลมาเต็มถนนเลย
ข้าม ข้ามไปนี้ก็เบิดตัวแล้วข้ามไปข้าม
แม่นว่า ตอนข้ามไปมันก็บ่ยากแล้วตอนออกมาพุ่นแล้ว ปาติโท ยางลุยจอกนี่นะ โอ้มัน แม่นบ่ ทางในมันจอกก็สิบ่เต็มเบิดบ่เหลียว ตัวบีบไข่หำบัดนี้ละ หมายรับครับ สวัสดีครับน้านา ที่ชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านครับ กลับมาพอกันคือเก่าครับ กับผม Max Fishing คนลุยป่าครับ มื้อนี้ก็สิว่าสิมา สิดปลาคอครับ เป็นหมาย หมายหน้าน้ำท่วมครับ หมายนี่ ช่วง ช่วงแรกเขาเจ้าสิเฮ็ดนาปังครับแต่ว่าหน้าฝนนี่น้ำมันสิท่วมครับ ก็เลยว่าสิมาลองตีปลาคอไล่ปลาน้ำลงครับไล่ปลาน้ำลดครับแต่ว่าน้ำมันบ่ทันลดปานใดครับ เดี๋ยวผมสิหาตีน้ำแถวๆนี้ครับ แล้วก็ถ่ายคลิป ให้นานาได้รับชมครับ เดี๋ยวเป็นอย่างไรไปรับชมไปติดตามได้เลยครับ ชุดอุปกรณ์ที่ผมมามามื้อนี้ครับ มี มื้อนี้ผมพกมาสองคันครับเป็น ชุด ตีเหยื่อปลอมคันหนึ่งครับแล้วก็ชุดไม้ตายคันหนึ่ง ไม้ตายคือหยังไม้ตายคือชุด ตี เขียดสดครับผมสิเล่นปลอมกับสดครับถ้า เหยื่อปลอมมัน กินยากมันเคี้ยวผมก็สิใส่ไม้ตายคือ ใส่เขียดสดครับเพราะว่ามื้อนี้ หวังผลครับมาหาปลาก็ต้องได้ปลาครับ เดี๋ยวไปรับชมไปติดตามได้เลยครับ โอ้ บ่ถือครับ เอ้า ตามมากัดครับ รีบปลดหน้าลอกไวๆเลย ไปแล้วครับ ต้องปลดหน้าลอกให้มันทันครับ ถ้าบ่ทันเนี่ยมันสิโดดครับ กินแล้วครับ เมื่อกี้มันกัดอยู่ป่าหญ้าเขียวๆนะครับ แล้วมันกัดบ่ถือมันตามมากัดอีก ปลาน้อยครับ ปล่อยกินโดนๆนะ เดี๋ยวพลาด อือ ผิดคิวครับ โอ้ โป่งดงเลยครับ กระสูบครับ ผมก็ว่าอยู่ อืม กระสูบก็โดนครับ เขียดสดไม่อดตาย หน้าแล้งนี่มาไล่กระสูบนี่กระสูบหลายครับ สดนี่มันสิ มันสิไว ปลาสิเอาเหยื่อไวกว่าเขียดปลอมครับ โอกาสได้โตก็มีสูงกว่า แต่ว่าถ้าปลาบ่เคี่ยวก็ เหยื่อปลอมสิโอเคครับ เอาตามมาแล้วครับ นาน กัด ปลาข้อน้อยครับ บ่ปลาข้อน้อยกับปลาสูนี่แหละครับ กัดแบบนี้ อืม เขียดก็แทงตัวใหญ่อยู่บัดนี้ อ่าครับ ดึงออกไปทาง ทางซ้ายเฮาครับ เฮาสิดึง เฮาสิดึงมาทางนี้นะ เดี๋ยวปล่อยให้มันกินสักครู่หนึ่งก่อน หลุดครับ อืมเอาเหยื่อไปกินแล้วครับ กัดแล้วครับ อยู่บ่เนาะ ปลาข้อน้อยครับ ปลาข้อน้อยหรือปลาสูตรไม่กัดเมื่อกี้นี่ ค่ายแล้ว เอ้าอยู่เสยครับเอ้า หลุดหลุด เอ้านึกว่าปลาสูตรกินเว้ย ว่ามันค่ายแล้ว คงสิปล่อยโดนๆซะเนาะ ตุ๊บ ตุ๊บ เอาไหลมาแล้วครับ ตัวนี้ ข้างหน้าเห็นปะครับ มีปลาตัวหนึ่งไหลมาเราเถียงหน้าห่าง น่าจะตัวใหญ่อยู่ครับ เบิ่งจากร่องน้ำแล้ว หลุดน้ำกันครับ นั่นน่ะว่าแล้วครับ บ่เหลือครับ กัดแล้วครับ น่าจะมีใส่อยู่นะครับตัวนี้ โอ้ เอาแต่เหยื่อไปกินครับ โอ้ โอ้ สวบไกลๆเลยครับนั่นน่ะ นี่ครับแลนปื๊ดเลยเทียนคน เห็นบ่ วัดครับนั่นน่ะโอ้อยู่ครับอยู่ครับตัวนี้ครับ นี่ เป็นไง นี่ครับ นี่ครับนั่นน่ะ มิดคอเลยตัวนี้ ใส่ นี่ครับ ถือว่าเป็นปลาไส้งามนะครับ ขนาดนี้ครับ แถวบ้านผมนะครับ มิดคอเลยครับ